สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะวันนี้แม่ไหมก็ มาที่สวนแต่เช้าเลยนะคะคุณผู้ชมก็มาดูหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีพายุเข้าฝนตกก็เลยแวะมาดูที่สวนสักหน่อยว่า สภาพเป็นอย่างไรนะคะแม่2-3 วันที่แล้วแม่ไหมก็เร่งนะคะเร่งทำแปลงปลูกผักนะคะบริเวณนี้ค่ะ ก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผักลงไปแล้วนะคะ ปลูกช่วงฤดูแล้งไม่รู้ว่าจะได้ผลเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่คือเราใช้ระบบน้ำพุ่งนะคะก็น่าจะช่วยให้เขาเจริญงอกงามดีนะคะ เมื่อก่อนใช้สายยางฉีดค่ะทีนี้ต้นไม้ก็ไม่งามเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มเขียวแล้วค่ะอันนี้เป็นปลูกตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะคะแต่แม่ไหมก็ยังเก็บเอาไว้อยู่เพราะว่าเขาน่าจะเติบโตขึ้นกว่านี้นะคะด้วยความเสียดายค่ะ แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผัก ต่างๆนะคะไปพอได้กินนะคะเล็กๆน้อยๆทำประมาณ3แปลงค่ะ ที่เหลือบริเวณนี้แม่ไหมก็ลงแตงไทยนะคะลงแตงไทยไว้ไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตหรือเปล่านะคะแต่ลงไว้ก่อนค่ะ อยากลองปลูกบ้างนะคะ ตรงนี้ก็มุมสะระแหน่ของแม่ไหมนะคะตรงนี้ นะคะเขาแม่ไหมบำรุงปุ๋ยไปแล้วนะคะเนี่ย ชอบปลูกสะระแหน่ค่ะมันสวยดีนะคะ ใบเขาสวยค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมพริกนะคะพริกที่แม่ไหมปลูกไว้นะคะก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ฝนตกลงมานี่ชุ่มฉ่ำกันใหญ่เลยนะคะนี่ เขียวงามกันเลยค่ะดูสิคะกำลังออกดอก นะคะต้นไม้ในสวนในช่วงฤดูแล้งอย่างนี้นะคะยังคงเขียวงามอยู่นะคะ แม่ไหมก็เดินนะคะลุยนะดินก็แฉะอยู่นะคะตอนนี้ ดูเสียงลมสิคะ โห นี่นะคะฟ้าก็ยังมืดครึ้มเพราะว่าเดี๋ยว ฝนก็จะตกอีกแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าพายุก็ยังอยู่นะคะดูเสียงลมสิคะเนี่ย บรรยากาศนะคะแม่ไหมเข้ามาดูนะคะ นี่ค่ะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะ อีกไม่นานก็น่าจะมาตกแถวนี้แล้วค่ะท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้วนะคะเนี่ย เมื่อคืนก็ตกค่ะ บรรยากาศนะคะเหมือนอยู่ทะเลนะคะเพราะว่าต้นสนยอดต้นสนเขาก็จะปลิวอย่างนี้เลยนะคะ ก็เลยมาดูสักหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างนะคะต้นไม้ของแม่ไหมนี่แม่ไหมแตงไทยนี่เกิดเองนะคะเนี่ยแม่ไหมเห็นว่าเขาชอบเกิดนะคะก็เลยปลูกไว้เลยนะคะปลูกไว้เยอะเลยค่ะทีนี้ ฝรั่งก็กำลังงามนะคะลองปลูกต้น อะโวคาโดนะคะก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะนี่แม่ไหมลองปลูกดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็คือชอบกินค่ะอร่อยดีนะคะ ต้นไม้ต้นไหนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็คือเราเอาปลูกแล้ว ตรงนั้นปลูกแล้วไม่เจริญเติบโตแม่ใหม่ก็ย้ายนะคะ ย้ายที่ให้เขาค่ะ เผื่อเขาจะไม่ชอบที่ตรงนั้นนะคะ เราก็ย้ายให้เขา ต้นมะเขือนะคะ โอ้โห ได้ฝนนี่ชุ่มฉ่ำเขียวงามเลยนะคะ แม่ใหม่ก็บำรุงปุ๋ยบ่อยเหมือนกันนะคะ ที่นี่ ต้นไม้สวยๆเขียวๆทั้งนั้นเลยค่ะ พาชมนะคะ สวนตอนเช้าในยามที่ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โห ดูกะเพราสิคะ โอ้ยสวยมากๆเลยนะคะ แม่ใหม่ก็จะมา ตัดดอกเขาไว้เรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นเขาโทรมค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เขียวน่ากินเลยนะคะ มะละกอค่ะ เริ่มเยอะแล้วนะคะมะละกอแม่ใหม่ปลูกเอาไว้ค่ะ นี่กล้วยหอมทองนะคะ แม่ใหม่จะขยาย กล้วยหอมทองอยู่นะคะ เดี๋ยวรอปรับปรุงพื้นที่นี้นะคะ มีคนมาเห็นบอกโอ้โหหน่อทำไมเยอะจังเลยนะคะ เนี่ย แม่ใหม่ไม่ได้ตัดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้ขุดไป ชำใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกอยู่ ต้นใบเตยนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้ไม่ยอมแตกเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เนื่องจากตรงนี้ให้น้ำเยอะนะคะ ต้นใบเตยเขาก็เลยแตกเริ่มแตกนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ให้น้ำ ตลอดเลยนะคะ ก็เลยงามค่ะ ต้นมัลเบอรี่นะคะ หรือว่าต้นหม่อนนะคะ ซื้อมา ต้นละ150เขาว่าเป็น มาจากเชียงใหม่ สะเดาค่ะ โตเร็วมากเลยนะคะ สะเดา อะไรนะ สะเดา ทวาย เขาว่าเป็นสะเดาทวายนะคะ ออกนอกฤดูนะคะ ลองปลูกดูค่ะ สวยๆดูมะละกอสิคะโอ้โหมะละกอที่สวนแม่ใหม่เริ่มเยอะแล้วนะคะ แม่ใหม่ปลูกเอาไว้ค่ะกำลังให้ดอกเลยนะคะเนี่ย หลายต้นอยู่นะคะ ที่กำลังเป็นดอกนี่ต้นเล็กๆนี่แม่ใหม่ก็ปลูกเอาไว้อยู่นะคะ หลายต้น กำลังงามเลยค่ะ นะคะ มีต้นอะไรแม่ใหม่ก็เอามา ปลูกเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ปลูกเอาไว้แล้วก็ทำอันนี้เป็นของตากับยายนะคะเขาก็ปลูกถั่วเอาไว้นะคะ ต้นกล้วย ปักช่อง50ของตาค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้แม่ใหม่ก็ถามนะว่าพื้นที่เหลือๆตรงเนี้ยเอาทำอะไรหรือเปล่านะคะเขาก็บอกว่าเขาก็จะทำนะคะ เขาไม่ได้ให้แม่ใหม่ทำส่วนนี้นะคะ เขาให้แม่ใหม่ทำแค่ทดลองบริเวณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวฝนตกเนี่ยแม่ใหม่ก็จะไปทำอีก เขาให้ทดลอง ทำอีก1ไร่นะคะ หลังจากที่ทดลองทำตรงนี้นะคะ ประมาณ งานกว่าๆนี่นะคะเขาก็เห็นว่าเรามีความตั้งใจนะคะเขาก็เลยลองให้ทำขยายเพิ่มอีก1ไร่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เขาก็ยังสงสัยนะคะ ว่าแม่ไหมทำไมปลูกอะไรแบบเล็กๆน้อยๆจังเลยอ่ะเหมือนเกษตรพอเพียงอ่ะปลูกมันทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย ปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ กินทุกอย่างที่ปลูกอยู่ในนี้นะคะ แม่ไหมชอบทำแบบนี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆไปนะคะ เขาก็ถามนะคะ ว่าแล้วมันจะขายได้เหรอปลูกแค่นี้ คือสำหรับส่วนตัวของแม่ไหมแล้วอะถ้าอะไรที่เราจะปลูกขายเราก็จะเล็งตรงนั้นปลูกเยอะไปเลยนะคะ แม่ไหม ก็เน้นไปที่ฝรั่งค่ะ ฝรั่งตอนนี้มี16ต้นแล้วนะคะ เป็นฝรั่งกิมจูที่แม่ไหมจะลงเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็มะม่วงที่เราจะปลูกขยายเพิ่มไปให้มากกว่านี้ แล้วก็มีเสาวรสที่เราเตรียมพันธุ์ไว้แล้วนะคะ รอพื้นที่ รอปรับปรุงในฝนตกลงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ไถนะคะ เพื่อจะได้ปลูกเสาวรสกัน มะละกอค่ะแม่ไหมลงมะละกอฮอลแลนด์ไปเยอะเลยนะคะกำลังโตค่ะนี่ ฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ที่แม่ไหมปลูกเนี่ย ลงไว้เยอะเลย เพราะว่าเขาเป็นมะละกอที่กินสุกอร่อยค่ะ แล้วก็รสชาติหวานนะคะแม่ไหมก็ว่าเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ก็จะปลูกฮอลแลนด์ให้เยอะนะคะ ถ้าอะไรที่จะขายแม่ไหมก็จะปลูกเยอะนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่ ปลูกกินภายในครัวเรือนไว้แจกเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะทำน้อยๆนะคะ อย่างพริกเห็นไหมคะแม่ไหมปลูกประมาณ60ต้นเองนะคะ เนี่ย ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ พามาชมสวนในยามเช้านะคะ สวนเล็กๆของแม่ไหมที่เริ่มทำนะคะ ก็เริ่มทำเกษตรผสมผสานแบบจริงจังก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปีที่แล้วคือเราปลูกผักไง บริเวณนี้ปลูกผักเยอะมากเลยนะคะ เป็น10แปลงแต่ปลูกเสร็จแล้วไม่มีใครกินเอาไปขายก็ไม่ได้นะ เพราะว่า เราปลูกแบบธรรมชาติไงก็ไม่ได้สวยงาม ก็สู้ตลาดไม่ได้ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าไม่เอาละมาปีนี้เราจะปลูกผักนิดเดียวแค่พอได้กินนะคะ แล้วก็ลงแบบเนี้ยทำแบบ ผสมผสานไว้นะคะ มีทุกอย่างอย่างเงี้ยนะคะ มีฝรั่งมีอะไรสวยงามแล้วแม่ไหมก็พยายามมาถางหญ้าอะไรให้ดูแลความสะอาดนะคะ พื้นที่ไม่เยอะค่ะ แต่เราพยายามลงทุกอย่างทุกจุดจนมีบางคนมาบอกว่า ทำไมปลูกผลไม้ชิดกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ไหมก็บอกว่า จะไม่ให้ต้นโตนะคะ เราจะพยายามตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ให้เขาต้นไม่โตนะคะ ดูสิคะมะละกอโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมะละกอ ตำส้มตำค่ะ ค่ะตำส้มตำนะคะ นี่โหระพานะคะ โหระพาต้นนี้เมื่อก่อนไม่สวยเลยนะคะ คุณผู้ชม ใบหงิกใบงอเลยนะคะ หงิกมากตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วนะคะ ของแม่ไหมมีสูตรง่ายๆเองนะคะสำหรับ วิธีที่โหระพาใบหยิกนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สูตรแม่ไหมง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังแตกใบเขียวเลยค่ะ นี่นะคะ งามเลยนะคะ อันนี้ทดลองปลูกดาวเรืองนะคะเนี่ย ทดลองปลูกก็สวยนะคะ ดูมะม่วงสิคะไม่รู้จะลงตรงไหนก็นี่แหละค่ะ ขุดไปทั่วเลยนะคะแม่ไหม อันนี้ จริงๆแล้ว ต้นตะไคร้เนี่ย ต้นตะไคร้นี้สวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ลำต้นอวบใหญ่นะคะ ซึ่งมันมีวิธีทำให้ลำต้นอวบใหญ่นะคะ คุณผู้ชม แม่ไหมก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมจะมา เฉลยอีกทีในคลิปต่อๆไปนะคะ เมื่อก่อนจนแม่ไหมว่าจะขุดแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ไหมว่าเอ๊ะ ต้นเล็กจัง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราปลูก เยอะเกินไปนะคะ เนี่ยนะคะ ภายมาบริเวณสวนของแม่ไหมที่รับผิดชอบอยู่ มีไม่เยอะนะคะ กล้วยใกล้จะแก่ละมืดอยู่เลย ไปดูใกล้ๆสิคะ อยากนำเสนออ่ะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะ โอ้ย สวยงามกล้วยหอมทองค่ะ มีพื้นที่ตรงไหน อันนี้ขุดได้แม่ไหมก็ขุดไปเลยนะคะ ทำเกษตรพื้นที่น้อยนะคะ น้อยมากๆเลย ไม่รู้จะปลูกอะไรดีดู ตามตัวอย่างสวนของแม่ไหมก็ได้นะคะ แม่ไหมก็ปลูกแซมๆผลไม้ที่ลงไปนะคะ เพราะว่าเสียดายพื้นที่ค่ะ พื้นที่เหลือแม่ไหมก็เลยลงไปนะคะ ระหว่างที่รอผลไม้โต เพราะแม่ไหมดูแลเขาตลอดนะคะ เพราใบเล็กค่ะกะเพราป่า กลิ่นจะหอมรุนแรงนะคะ มะเขือเทศ ตรงนี้ก็เป็นมุม สะระแหน่ที่แม่ไหมปลูกไว้อีกนะคะ ดูสิคะกำลังงามผู้ชมชมพู่ ร่วงหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โหใบไม่ค่อยมีแต่ลูกนะคะ ต้น นิดเดียวนะคะ เมื่อก่อนคือซื้อมาเนี่ยโอ้โหแมงกินนะคะโอ้โห ใบนี้หายหมดเลยอ่อนๆนะคะ จนแม่ไหมนี่เด็ดออกหมดเลยนะคะเด็ดใบออกหมดทุกใบเหลือแต่ต้นเลย ชมพู่ ยักษ์ ไต้หวันนะคะเนี่ยอยากเห็นลูกเขาจะยักษ์จริงแค่ไหนนะคะ มะพร้าวต้นนี้แม่ไหมจะลองดูนะคะให้น้ำตลอดไม่รู้จะต้นโตหรือเปล่านะคะเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่คือมุมสะระแหน่ที่แม่ไหมปลูกเอาไว้อีกนะคะแม่ไหมชอบค่ะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะดูสิคะปลูกแบบนี้สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ